เออเอ็ดแนวนี้นะส่งนะคือสิงามกว่าเนี่ยสิบสี่สิบ
แต่ขนาดใส่ใส่ถุงซ้อนข้างในอีก
บอก
มันก็ยังแบบ เหนียวเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวเหนียวอยู่
เออ
โอ้
ไอ้บูไปโน่นเลยละพี่พันมา
พูดแล้วยางออมหลุดออมลาเต็ม
อืม บัว
เล็ก
พอลงจากรถมาเพิ่นเห็นหนูตั้งแต่เมื่อคืนทำไปเป็นกินอาหารเม็ดหน่อยหนึ่งให้เรามองว่าเพื่อนน่ะ
จะสนใจไหม
กินนะ
กินอาหารเม็ด เพื่อนชอบโชว์
โอ้
ตอนที่หนูมางวดที่แล้วนะ
โอเคนะ
เออเหมือนอยากโชว์ว่าหนูกินอาหารเม็ดนะ
ต้องหาอะไรมาให้หนูกินอีกอ่ะหนูเบื่อแล้ว
โอ
ครั้งที่แล้วอ่ะ
้
หนูยืนยืนอยู่ตรงประตูเพื่อนมาหาห้องห้องแล้วก็อะไรบูดุกดิกดุกดิกเหมือนจะวิ่ง เหมือนจะวิ่งไปทางนี้ มีอะไรหรือเปล่าหนูก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันเห็นงูหรือเห็นตะขาบเห็นอะไรแล้วมาบอกเรา เฮ้ย วิ่งตาม พอไปถึงปุ๊บ กินแก๊บแก๊บแก๊บแล้วก็หันมามอง
เอาเอาร้อนแล้ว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 
กินแก๊บแก๊บแล้วก็หันมามองบอกโอ๊ยเพิ่นอยากโชว์ว่าเพิ่นเนี่ยกินอาหารเม็ด
โอ้
เพราะเคยบอกเพิ่นว่า ต่อไปนี้บัวต้องกินอาหารเม็ดนะ ไม่มีข้าวให้กินคือแบบ เคยบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนอาร์ตี้ถ้ากินอาหารไอ้นี่
อ่ะเยต้าแชร์ไปแล้วเรียบร้อย
แต่เมื่อกี้เหมือนจะถามนะ กับ
ชวนคุยเรื่องอื่นไปเรื่อยๆ
อยู่ที่ไหนเออเพิ่นถามว่า
อยู่ที่ไหน
พอพอเรารับปุ๊บ อันอยู่ที่ไหนแล้วนี่ อ๋ออยู่กับยายเปียวก็เลยบอกมันก็เลยเออ
ยายตารู้แล้วล่ะว่าไปน่ะไม่ต้องไปคิดตัว
แต่แต่แต่อย่าอย่าให้เพื่อน ไม่แน่เพื่อนอาจจะหาไม่เห็นก็ได้ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเยอะสี่ห้าพันคนสูมูน่ะ
โอ้เพื่อนหาไม่เห็นหรอกถ้าเพื่อนเยอะขนาดนั้นก็บอกไป
เออ
อืม
เพื่อนเยอะมาก อืมไปแล้วตุ้มเหรอ
อันนี้ก็สี่ห้าพันเหมือนกัน
หนูร้อยเก้าสิบคน
หนูไม่กี่คนเอง
อืมเพราะหนูไม่เอา
เดี๋ยวเช้าไป
เพื่อนเยอะ
เข้าน้ำเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงน้ำยังไม่ได้ต้มเลย
แต่ก่อนเพื่อนเยอะอยู่หนูมาไล่ลบออก
ไม่ตื่นอ่ะ
ที่ไม่สำคัญจริงๆ
มาไล่
ตื่น
ที่เรา
ลบออก
มันตื่นไม่ได้แล้วทำเลย
ไม่รู้จักจริงๆหนูจะไม่เอาแต่ยายต้าต้องเอาเพราะว่าเขาจะเห็น
อืม ใช่เขาจะมีแฟนคลับเขา
นี่
อืม เหมือนพวกที่ขายของก็เหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวเอามาไว้กินก่อนอันนี้ลูก ไปเรียกน้องมาก่อนเขาจีเสร็จแล้ว
ไหนต้นตาลซื้ออะไรมา
นี่แต่ขนมเลย
ขนมกินไหมขนมอ่ะ
เอามาดูสิ
เดี๋ยวไอ้แหละให้เขาซื้อมา
ขนมเด็กน้อย
ขนมเด็กน้อย
น้ำ
กินเป็นด้วยเหรอขนมเด็กน้อย
ยังไม่ลุกเลยมั้ง
เอ้ยกินขนมอันนี้ไหมของพี่วิวอ่ะ
ไม่กิน
มันหวานไหมมันหวานไหม แต่มันหอมนะ
เอาไปงวดที่แล้วพี่ก็ไม่ได้ชิมกับเขาไม่ใช่ไม่ว่าไอ้นี่นะเขากินกันแล้วเห็นมันเป็นน้ำตาล พี่จะไม่ค่อยมีอะไรเคลือบๆน้ำตาลเท่าไหร่
อืม หวานหวานหนูยังไม่กินเลยหนูก็ไม่กิน
ถ้ากินจะกินแบบ ทอดซื่อ
แบบจืดๆแล้วก็มาจิ้ม
จิ้มนมเอาหรือกินกับกาแฟแค่นั้น
เอออันนั้นแหละอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บไว้ใส่บาตร
มันก็จะไม่หวานมากไง
เผื่อท่านบาตรจะใส่บาตร
จิ้มเป็นบางครั้งบางคราวอะคำนี้จิ้มอีกคำหนึ่งกินกับกาแฟอย่างเงี้ยจะไม่
เอ๊ะกาแฟเพนเขาออกมาแล้วนะ กล้องเดียว รถสักสามโลสี่โล
โอ้ยอันนั้นกาแฟพวกลดหุ่นเอาจริงๆยาย ไม่ลดหรอก
หนูกินแล้วมันไม่ลด
เออ
เขาก็พูดไปงั้นน่ะ
เอาจริงๆ
มันแค่คุมหิว
มันมีหลายสูตร
พอลดไปแล้วถ้าหยุดกินมันก็ขึ้นไปอีกโอ้โหหนูผ่านมาหมดแล้วไอ้ของพวกเนี้ย
บู บูพี่ บูพี่เดฟอยู่นี่
ระวังเพื่อนจะออกนะ
บู
ซื้อไว้เฮออยู่กล่องนึงเด้อเฮอค่ะมันสิแม่น
นั่น
พี่เดฟเข้าบ้านไป
<laughs> อยากให้ลูกลดหุ่นว่ะ ก็เอาไปกินดู
มันคือกันตั้ง
เมย์ต้องตัวเล็กๆตัวโตแล้วไม่สวย
พร้อมเลยรู้ เออได้ค่าโดงจะเธอเป็น
อยากได้แปดแสนเหมือนเขา
จะได้เป็ดเซนคือเขา
เอาร้านเลยให้ร้านเลย หัวร้านพอใหญ่เลย
สองร้อยล้าน
โอ้ สองร้อยล้านเลยเหรอ
ได้เงินค่าดองมาซื้อทีหลังบ้านจะ
เอาเจอเศรษฐี
งานสองงาน
อ่ะ
แต่ง
เศรษฐีระดับหมื่นล้านนะสวยแล้วสองร้อยล้านนะขนนะแข้งก็ยังไม่หลุดเลย
เบ้าเมืองจันทน์ก็บ่มีบ่เมืองเพชรเมืองพลอยก็บ่มี
ให้ ให้ ให้ภาพเล่าบรรยากาศนะ
เอ๊ะก็บอกอยู่ถ้าจะเอาจะแต่ง
<laughs> แต่เขาก็ยังไม่พร้อมหรอกมั้ง อย่าไปกดดันเขา
เออ หนูอยากแต่งแล้วแหละ เดี๋ยวหมดโควิดนี่ไปหาให้
นะเอาไว้โล
ไปหายังก็ไปหาหน่อไม้
เออ ไปงัดงัดเอาเถอะนะ
หาคุดเอางัดเออไปงัดทั้งงัด <laughs> ไปงัดเอา
ไปหักเอาตุ๊บตุ๊บ
บ่ได้กันตั้งตีนทั้งเงี้ยเหยียบงัดเอางัดเอา
ได้จะซื้อน้ำเขาไหมเดี๋ยว
ให้พี่เลนไปทำงานที่ญี่ปุ่นเลย
เอาป้าเขาไม่ปิดบ่หรือมีคนดูแลต่ออยู่
ไปหา
ไม่รู้ ไม่รู้ มีปัญหา ญาติพี่น้องเขาก็มีปัญหานะ
เนาะ
น้องป้าเขาสมัยป้าอยู่น่ะ
อืม
น้องเขาแท้ๆน่ะ
น้องของป้า
น้องของป้าไปไปไปช่วยทำงานงานนวดให้ แล้วก็ไปทำของใส่เขา
อ่า
เอา
ทำของใส่ป้าเนี่ยเหรอ
อืม
ไปใส่ทำไมอ่ะ
ใช่
เอา
เพื่อจะยึดกิจการ
เพื่อนที่จะใช่เหมือนคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ
โอ้
เพื่อที่จะยึดเป็นของตัวเอง
เขาก็เป็นอยู่เนาะ
ไม่แล้ว
ป่านนั้นป้าเขาก็ยังรักน้องเขาเหมือนเดิม
อ๋อ
เออก็รักแหละ
แต่แต่ที่แกเสียนี่เพราะโรคของแกใช่ไหมอ๋อคิดว่า
เพราะโลกเพราะโลก
แล้วก็เสียบ
มันรัก
ไปทำ
ปลั๊กเหรอ
อยู่ที่เก่า
ของ คือเหมือนทำเหมือนแบบเออไม่ให้มีคนมาเข้าร้านแล้วก็
อืม
บาติ
อ๋อ ไม่ให้
ออกแนวอะไรสักอย่างออกแนวอิจฉา
เหมือนเหมือนอิจฉา อ่าอ่า
อิจฉาเลยนะ
ไม่ทำของใส่แล้วหลายเรื่องป้าไอ้น้าคนเนี้ยเขาแสบมากเลย
แล้วแม่เล่นมาชื่อดูอยู่บอก
ถูกเดียวรักกันเลยรักกันเลย
อืม เอามาเอาอีกแม่ข้าวจี้นะจ้ะ นุ่มๆเลยนี่นะ
เออนุ่มๆอ่ะ
รสใหม่นี่
นี่มันต่อนานหนอหนอ
เอาไว้ฝั่งนี้
อืมกินไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเลยก่อนนี้ไปคิว
กินไม่ไหวแล้วเอาไว้ให้เด็กๆกินแล้วพอแล้ว
ไว้ เด็กๆกิน
มันเผยไว้เนี่ยเอาเฮาเซอร์อันโหดไว้เนี่ย
หมดไว้บอก
อืม เซอร์ติดเซอร์โหดไว้ มันมีถุงเซอร์แห้งดีน่ะนะถุงปิดมัด
เอาทำไมเครื่องไปอยู่นู่น
คุมไงเดี๋ยวเขาจะไปนั่งกันตรงนู้น
เอากินข้าวจี้เนี่ยยังมื้อเช้าน่ะนะ กินข้าวจี้นะ มดเข้ากว่ากินกับกับแกงกับป่นเลย
กินกินกับแกงกับกับอาหารเนาะ
เออ ผู้ละซองปั้นนี่
กินแต่ข้าวเน้น
ผู้ละซองปั้นนี่
หมดค่าเป็นซิปเลย
ก็มันไม่ได้กินอาหารด้วยอย่างอื่นไง
มันก็เลยกินแต่ข้าวอย่างเดียวเนาะ
มันกินแตะข้าวเออ
ไม่ใช่ยังก็เยอะๆแล้วมีไข่อยู่
กินแตะข้าว
มีไข่อยู่
ข้าวกับไข่ บักอันนัดลุทิดดงเลยนะปติเมื่อไรก็จีข้าวจีหนูอยากกินมันวะ
ขายเออ
มันมีหนาวบ่ขี้ขานเอ็ดเออพอสิจี้เอาวะ
พอดีจะปาก
พ่อจีไม่อร่อยเพราะว่าล่ะ มันเอ็ดกระโปกกระเปกนะเขา
อืม
ปติเมื่อไรจะจีข้าวมันนะ
ๆที่ต้องทำอาหารไม่อร่อย
โอ้ยมันก็สำคัญ จ้องมันเสพกว่าหรือจะ
อืม
ต้องทำอร่อย
มีแซ่บเนอะเหรอปุ๊บแต่ผงชูรสก็รสดีเซ
เออก็รสดีเลย
จะลิ้นชาผมชดใส่เยอะใส่อีกก็ได้
เหรอ
นี่นี่เผื่อเจอบาทพรุ่งนี้ใส่บาท บาท เขาลงคลิปกันนะคะ